ผมสะพายกระเป๋าไปขึ้นรถทัวร์ที่หมอชิต เดินทางกลับบ้านที่จังหวัดหนึ่งในภาคอีสาน ที่ได้จากมาหลายปีไม่ได้กลับเลยสักครั้ง อาจจะด้วยความที่ไม่มีเงิน ก็เลยค่อนข้างที่จะไม่ได้กลับบ้านเลย แม้พ่อแม่จะบอกแม้พ่อแม่จะบอกว่าคิดถึงแค่ไหนก็ตาม ผมไปถึงอำเภอบ้านเกิดในตอนเช้ามืด ก็เลยได้โทรบอกพ่อนั้นมารับอยู่ที่อำเภอ ได้แต่นั่งรออยู่ตรงคิวรถ ไม่นาน ก็เห็นพ่อขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา ผมได้แต่ยกมือขึ้นไหว้สวัสดีทักทาย พ่อก็ได้แต่ยิ้มยิ้มไม่ได้พูดอะไร ผมเดินไปขึ้นนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ พ่อก็ขี่รถกลับบ้านในทันที ตอนนั้นมันเริ่มที่จะสว่างแล้วนะครับ อากาศในตอนเช้าแบบนี้ มันช่างเย็นสบายยิ่งนัก มีน้ำหมอกน้ำค้างตกลงมาบางๆ ยิ่งทำให้อากาศมันเย็น อาจจะด้วยตอนนั้นมันใกล้จะเข้าฤดูหนาว ทีนี้พอรถมอเตอร์ไซค์ของผมกับพ่อ ได้ขี่ไปจนใกล้จะถึงหมู่บ้านของตัวเอง ผมกลับได้เห็นนะครับว่าที่ข้างถนนหน้าทางเข้าหมู่บ้าน มันมีชาวบ้านพากันมายืนมองดูมุงดูอะไรบางอย่างมากมายหลายคน และมันก็มีรถจอดอยู่หลายคัน มีทั้งรถพยาบาล มีทั้งรถคุณตำรวจ ในใจของผมก็เกิดคำถามขึ้นมานะครับว่า เกิดอะไรขึ้น ใครเป็นอะไร ทำไมถึงได้มีทั้งรถคุณตำรวจ มีทั้งรถพยาบาลแบบนั้น พอขี่เข้าไปใกล้ ผมก็ได้เห็นนะครับว่าที่พื้นถนนนั้น มันมีผ้าขาวห่ออะไรบางอย่างอยู่ จากที่เคยได้เห็นข่าวมาเยอะ ผ้าขาวที่ห่ออยู่นั้น มันก็ต้องเป็นคนอย่างแน่นอน แล้วคนที่ถูกห่อผ้าขาวแบบนี้ ยังไงก็ต้องเป็นศพ หรือว่าจะเกิดอุบัติเหตุอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะ แต่ก็ไม่เห็นจะมีมอเตอร์ไซค์หรือว่ามีรถยนต์ที่เกิดอุบัติเหตุเลยนี่ ผมก็ได้แต่นั่งมองดูไปแบบนั้น จนกระทั่งรถมอเตอร์ไซค์ได้วิ่งผ่านไป ได้ยินเสียงชาวบ้านพูดไปต่างๆนานานะครับว่า ใครช่างใจร้ายทำกันได้ขนาดนี้วะ มีหน้าวิญญาณของมันถึงเฮี้ยนสักขนาดนั้น พอได้ยินแบบนี้ มันก็ทำให้ผมรู้สึกสนใจขึ้นมาไม่ใช่น้อยครับ หรือว่าคนตายคนนี้วิญญาณจะเฮี้ยน ชาวบ้านถึงได้พากันพูดแบบนี้ ไม่นานหลังจากนั้น พ่อก็พาขี่มอเตอร์ไซค์ไปถึงบ้านของผมที่อยู่ท้ายหมู่บ้านนู่น พอลงจากรถได้ ผมก็ยกมือขึ้นไหว้สวัสดีแม่ แม่ก็เดินเข้ามากอด หลังจากที่พูดคุยทักทายถามสารทุกข์สุขดิบกันแล้ว ผมก็เลยได้มีโอกาสพูดถามออกไปนะครับว่าที่หน้าทางเข้าหมู่บ้านเกิดอะไรขึ้นเหรอพ่อแม่ ถึงได้มีคนเยอะขนาดนั้น พ่อผมก็เลยได้พูดเล่าอะไรบางอย่างออกมาให้ฟังนะครับว่า ลูกจำลุงจันทร์ที่เป็นขี้เหล้านักเลงได้หรือเปล่า แกถูกฆ่าตาย ชาวบ้านเพิ่งพากันไปเจอศพ ตอนนี้พ่อได้ขี่รถออกไปรับเองนี่แหละ ก่อนที่ชาวบ้านจะพากันไปเจอศพของลุงจันทร์นั้น ชาวบ้านที่ขี่รถสัญจรผ่านไปผ่านมาในถนนเส้นนี้ทางเข้าหมู่บ้านในเวลากลางคืน ต่างพากันได้เจอได้เห็นวิญญาณของลุงจันทร์ออกมาหลอกหลอน โดยเฉพาะแม่ค้า ที่ต้องขี่รถเข้าไปตลาดในอำเภอในตอนเช้าตรู่ตีสามตีสี่ มักจะพากันได้เห็นผีของผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่มีหัวออกมาหลอกหลอน ป้าแดงที่แกขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปจากบ้านในตอนตีสาม พอขี่ออกจากหมู่บ้านไปแล้ว กลับได้เห็นมีผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างถนน แกก็แปลกใจนะว่า ผู้ชายคนนี้เป็นใคร ทำไมถึงได้มานั่งอยู่ตรงนี้ ในเวลาตีสาม ไม่หลับไม่นอนหรือไง แต่ป้าแกก็ไม่ได้สงสัยอะไรมากมาย ได้แต่ขี่รถของตัวเองไป แต่พอได้ขี่รถเข้าไปใกล้ผู้ชายคนนั้น เขากลับได้ยืนขึ้นมา เพียงแต่ว่าผู้ชายคนนั้นเขากลับไม่มีหัวมีแค่ตัว ที่มีบาดแผลเวอะหวะ แล้วก็มีเลือดอยู่เต็มเสื้อผ้า ส่งกลิ่นคลาวคระคลุ้งไปทั่วบริเวณ ป้าแกก็ได้แต่รีบบิดคันเร่งมอเตอร์ไซค์ให้หนีออกไปจากผีตนนั้น ซึ่งก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นผีของใคร เพราะว่าวิญญาณตนนี้ไม่มีหัวนั่นเอง และมันก็มีลุงดำ ที่ตอนนั้นได้กลับมาจากอำเภอในตอนสองทุ่มแกไปทำงาน วันนั้นก็ขี่รถกลับบ้านตามปกตินี่แหละ ขี่รถมอเตอร์ไซค์มา จนจะถึงหมู่บ้านของตัวเองอยู่แล้ว แต่พอขี่รถมาถึงจุดนั้น แกกลับได้เห็นผู้ชายคนหนึ่งเดินอยู่ ซึ่งดูจากลักษณะท่าทางแล้ว มันก็น่าจะเป็นลุงจันทร์ขี้เหล้าประจำหมู่บ้าน เพราะว่าคนคนนั้นเดินเซซ้ายเซขวา ลุงดำก็คิดนะว่าเดี๋ยวจะจอดเอาลุงไปส่งที่บ้านด้วย คงจะเดินไปหากินเหล้าอยู่ที่ไหนล่ะมั้ง แต่พอได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้าไปใกล้ๆกลับได้เห็นว่าคนที่เดินอยู่ข้างถนนนั้นไม่มีหัวมันก็ทำเอาลุงดำถึงกับต้องแหกปากว่าผีหลอกผีหลอกเข้าไปในหมู่บ้านในทันที ชาวบ้านก็เลยได้พากันวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานา เพราะว่าในตอนนั้น ไม่มีใครได้เห็นลุงจันเลย ทั้งๆที่ปกตินั้น ลุงจันก็จะเดินเซซ้ายเซขวา เดินรอบๆหมู่บ้านให้หมามันเห่าเล่น เพียงแต่ว่าวันสองวันมานี้ ลุงจันกลับหายไปไม่มีใครเห็นเลย มีแต่คนเห็นวิญญาณผีหัวขาด ที่ออกมาเพ่นพ่านอยู่นอกหมู่บ้าน แต่ดูจากลักษณะท่าทางแล้ว มันก็เหมือนกับลุงจันไม่ใช่น้อย เพียงแต่ว่าไม่ได้เห็นหัวก็เลยไม่รู้ว่าเป็นใคร ชาวบ้านก็พากันออกตามหาแต่ออกตามหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ แล้วมันก็มีวัยรุ่นคนหนึ่ง ที่ตอนนั้นกลับจากโรงเรียนในประมาณหกโมงเย็น ด้วยความที่มันใกล้จะฤดูหนาวมันก็เลยได้มืดค่ำเร็ว วัยรุ่นนักเรียนคนนั้น ก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองมาเรื่อยๆจนกระทั่งใกล้จะมาถึงหมู่บ้าน ก็ได้เห็นลุงจันเดินอยู่ ก็เลยได้จอดรถถาม ว่าจะไปไหนกันหรอลุงจัน ลุงจันก็หันหน้ามามองนะ เพียงแต่ว่าหน้าของลุงจันในตอนนั้น มันกลับขาวๆซีดๆมองๆยังไงก็ไม่รู้ วัยรุ่นคนนั้นก็เลยไม่ได้สนใจอะไร ลุงจันไม่ได้พูดอะไรหันมามอง แล้วก็หันกลับไปมองถนนเดินต่อไป วัยรุ่นนักเรียนคนนั้น ก็เลยไม่ได้สนใจอะไร บิดคันเร่งออกไป แต่พอได้บิดคันเร่งออกไปแล้ว เขากลับได้ยินเสียงของลุงจันพูดขึ้นมา ช่วยหาหัวให้กูด้วย วัยรุ่นนักเรียนคนนั้นก็เลยได้หันกลับไปมอง คราวนี้ก็กลับได้เห็นลุงจันไม่มีหัว วิ่งตามหลังมาติดๆในสภาพที่มีแต่เลือดท่วมตัวแต่หัวไม่มี วัยรุ่นคนนั้นก็เลยได้แหกปากเข้าไปในหมู่บ้านว่าผีหลอกผีหลอกผีลุงจันมาหลอก ชาวบ้านก็เลยได้พากันปักใจเชื่อแล้วล่ะว่า ผีหัวขาดที่ชาวบ้านพากันได้เจอได้เห็นตั้งหลายคนนั้น ต้องเป็นลุงจันอย่างแน่นอน ก็เลยได้พากันออกตามหา จนกระทั่งได้มีชาวบ้านคนหนึ่ง ที่ได้ไปใส่ลอบในทุ่งนาของตัวเองเอาไว้ พอตอนเช้าก็เลยได้ไปดู แต่พอได้เดินลัดลอดไปตามคันแทนา กลับได้เห็นมีคนนอนคว่ำอยู่ในหนองน้ำใกล้ๆก็เลยได้ไปดูเห็นเป็นคนหัวขาด นอนขึ้นอืดอยู่ในน้ำนั่นเอง พอผมได้รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้น มันก็ทำให้ผมขนลุกไม่ใช่น้อยครับ แบบนี้ในหมู่บ้านของผม มันก็ต้องมีงานศพผีตายโหงขึ้นมานะสิ แล้วทีนี้ลุงจันนั้น แกไม่มีญาติพี่น้องที่ไหนอีก แกอยู่ตัวคนเดียว ผู้ใหญ่บ้าน ก็เลยได้เอาศพของแกไปจัดอยู่ในวัด ให้ชาวบ้านพากันมาช่วยงาน ซึ่งผมเองนั้นสมัยก่อน ก็เคยได้ไปเล่นกับลุงจัน เคยได้ไปหอกินเหล้าโทกับลุงแกอยู่ เพราะว่าลุงจันนั้น ทำเหล้าสาโทอร่อยมากๆ ไม่จะรู้สึกเสียวๆเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามีชาวบ้านพากันได้เจอได้เห็นผีวิญญาณของลุงจันกันมากมายหลายคน งานศพของลุงจันนั้น ผมก็ได้ไปร่วมงานอยู่ที่วัดด้วย แล้วมันก็มีชาวบ้านมาช่วยงานค่อนข้างที่จะบางตาเหมือนกันนะครับ ชาวบ้านคงจะพากันกลัววิญญาณของลุงจัน เพราะรู้สึกว่าจะเฮี้ยนไม่ใช่น้อย ค่ำคืนแรกนั้นงานศพก็ผ่านไปได้ด้วยดี ไม่มีอะไร มันก็มีชาวบ้านพากันไปเล่นงานเฮินดี ซึ่งผมเองนั้น ก็ชอบที่จะเล่นอะไรแบบนี้อยู่แล้ว อีกอย่างไม่ค่อยมีเงินก็เลยอยากจะหาทุน หาเงินค่ารถกลับกรุงเทพไปทำงาน ผมก็เลยได้ไปจุดธูปบอกลุงจันทร์อยู่ที่หน้าโลงศพนะครับว่า ลุงจันทร์ ขอให้ผมมันหมานหน่อยนะ ผมอยากได้ค่ารถเดินทางกลับไปกรุงเทพ ซึ่งค่ำคืนนั้นผมเล่นได้เป็นอย่างมากมือขึ้นเลยทีเดียว ลงตาไหนก็ถูกลงตาไหนก็มีแต่ได้ จนชาวบ้านที่เล่นด้วยนั้นต่างพากันบอกว่า มึงมีของดีอะไรวะบอกกูหน่อยสิ ผมก็ได้แต่ยิ้มยิ้มไปนะครับไม่ได้พูดอะไร นั่งเล่นไปแบบนั้นจนประมาณตีหนึ่งตีสองได้ ถึงได้พากันเลิกเล่นกลับบ้าน ผมไม่ได้นอนเฝ้าศพของลุงจันแต่อย่างใดนะครับ มีแค่ลุงสับเปลือคนเดียวมั้งที่นอนเฝ้าศพอยู่ ชาวบ้านก็คงจะพากันกลัววิญญาณของลุงจันนั่นแหละ ผมก็ได้แต่เดินไปขึ้นมอเตอร์ไซค์ขี่รถกลับบ้านของตัวเอง เพียงแต่ว่าบ้านของผมนั้น มันอยู่ท้ายหมู่บ้าน ออกจากนอกๆหมู่บ้านเสียด้วยซ้ำ ผมก็ขี่รถไปตามปกตินะครับ เพราะตอนที่เป็นนักเรียนนั้น ผมก็เคยได้ขี่รถในเวลานี้อยู่เป็นประจำอยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้รู้สึกกลัวแต่อย่างใด เพียงแต่ว่าตอนที่ขี่รถออกไปจากหมู่บ้านไปแล้ว ผมกลับได้เห็นมีใครบางคนเดินอยู่ข้างถนน คนคนนั้นเดินเซซ้ายเซขวา มันก็ทำให้ผมนั้นถึงกับขนลุกซู่ชูชันขึ้นมาแทบจะทั้งตัว ถ้าจำไม่ผิด ท่าทางการเดินแบบนี้ มันลุงจันนี่นะ แต่ทำไมลุงจัน ถึงได้มาเดินอยู่ตรงนี้ล่ะ แกตายไปแล้วไม่ใช่หรอ ตอนนี้ศพก็ยังอยู่บนศาลาวัดอยู่เลย มันก็ทำให้ผมนั้น ถึงกับใจเต้นตุ้มๆต่อมๆเลยล่ะครับ กลัวว่าจะเป็นวิญญาณของลุงจันทร์จริงๆรถมอเตอร์ไซค์ของผม ก็วิ่งเข้าไปใกล้ผู้ชายคนนั้นเรื่อยๆทีนี้พอรถมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งเข้าไปใกล้เท่าไหร่ กลิ่นคาวเลือดกลิ่นเหม็นคลาคลุ้ง มันก็วิ่งเข้ามาตำจมูกผมแรงขึ้นกว่าเดิม จนต้องเอามือขึ้นมาปิดจมูกเอาไว้ มันก็ยิ่งทำให้ผมมั่นใจนะครับว่า คนที่เดินอยู่นี้ ต้องเป็นลุงจันทร์อย่างแน่นอน ทั้งๆที่ผมก็รู้ว่า คนที่เห็นเดินอยู่ตรงหน้าในตอนนี้นั้นต้องเป็นผี แต่จะทำยังไงได้ล่ะครับ จะให้ผมขี่รถย้อนกลับและจะให้ผมไปนอนที่ไหนล่ะเพราะบ้านของผมอยู่ตรงหน้านี้เอง ผมก็เลยต้องทำเป็นใจดีสู้เสือ ได้แต่ขี่รถเบี่ยงเบี่ยงหลบออกไปอีกฝั่งหนึ่ง เพราะมันไม่ได้มีรถลาวิ่งอยู่บนถนนอยู่แล้ว พอรถมอเตอร์ไซค์ของผม ได้วิ่งไปถึงผู้ชายคนนั้นที่เดินอยู่ เขากลับไปค่อยได้หันหน้ากลับมาทางผม ผมก็หันหน้าไปมองนะครับ ก่อนที่จะได้เห็นว่า คนที่เดินเซซ้ายเซขวาอยู่นั้น มันเป็นลุงจันทร์ ที่ตอนนี้ศพกำลังนอนอยู่บนศาลาวัดนั่นเอง มันก็ทำให้ผมถึงกับตัวสั่น พอร้องแหกปากตกอกตกใจว่าผีหลอกผีหลอก ผมได้ยินแต่เสียงลุงจันทร์พูดตามหลังมานะครับว่า กูสายมึงเล่นการพนันมันได้เงินตั้งเยอะ มึงอย่าลืมทำบุญให้กูด้วยนะเว้ย กูรอบุญของมึงอยู่ ผมไม่ได้หันหลังกลับไปมองแต่อย่างใดครับ ได้แต่รีบบิดคันเร่งกลับบ้านของตัวเอง พร้อมกับปากที่ร้องออกไปว่าผีหลอกกีลุงจันหลอก จนกระทั่งไปถึงบ้านของตัวเองได้ ผมก็รีบจอดรถ รีบวิ่งเข้าไปในบ้านของตัวเองในทันทีทันใด ด้วยความที่ผมแหกปากร้องเสียงดัง พ่อกับแม่ก็เลยได้พากันรู้สึกตื่นขึ้นมาเปิดไฟในบ้านให้มันสว่าง ก่อนที่จะได้พากันมาถามว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงได้ร้องแหกปากแบบนี้ ใจเย็นๆอย่าเพิ่งสติแตก เพียงแต่ว่าผมในตอนนั้น ไม่มีสติสตังอยู่กับเนื้อกับตัว จึงได้แต่ร้องแหกปากไปแบบนั้นแหละครับ จนพ่อต้องเดินไปเอาสร้อยพระที่อยู่บนหิ้งพระมาขอร้องขอให้กับผม สติสตังของผมนั้นมันถึงได้ค่อยๆกลับคืนมา ผมถึงได้เล่าสิ่งที่ตัวเองได้เจอได้เห็น ให้กับพ่อแม่ได้ฟัง พ่อแม่ก็บอกนะว่า งั้นพรุ่งนี้ ก็อย่าลืมไปหาซื้อขนมมาใส่บาตร อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับลุงจันทร์ แกอุตส่าห์ช่วยเองให้หาเงินได้ตั้งเยอะได้ตั้งหลายพัน ก็ทำบุญตอบแทนให้ลุงแกไป ค่ำคืนนั้นผมก็ถึงกับได้ขอนอนกับพ่อแม่เลยแหละครับ เพราะยังรู้สึกกลัวไม่หาย กลัวว่าผีลุงจันนั้น แกจะตามมาทวงจนถึงบ้านอีกนะสิ ดีที่ว่าค่ำคืนนั้น มันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมาอีกครับ พอตอนเช้า ผมก็ได้แต่รีบขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาซื้อขนมนมเนย มารอใส่บาตรกับพระในหมู่บ้านที่ออกเดินบิณฑบาตในตอนเช้า ผมก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับลุงจันทร์ไปนะครับ พร้อมกับบอกกล่าวลุงแกไปว่า ขอบคุณนะลุงที่มาช่วย แต่คราวหน้าไม่ต้องตามมาทวงผมแบบนี้หรอก ผมทำบุญให้ลุงอยู่แล้ว คืนนี้ก็อย่าลืมมาให้ผมมันๆอีกนะลุง เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะทำบุญไปให้ลุงอีก ซึ่งค่ำคืนนั้น ผมก็ยังไปร่วมงานศพอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพราะคนที่เคยเล่นการพนัน พอได้เล่นได้แล้วมันก็ต้องติดเป็นธรรมดาจริงไหมล่ะครับ ซึ่งคืนที่สองนี้ ผมก็ยังได้อยู่เหมือนเดิม เพียงแต่ว่ามันไม่ได้หมานเหมือนอย่างค่ำคืนแรก แต่นั่นมันก็เพียงพอที่จะเป็นค่ารถให้ผมได้อยู่ คืนที่สองนี้ผมไม่กล้าที่จะอยู่เล่นงานเงินดีจนถึงตีหนึ่งตีสองเหมือนอย่างเคย ผมเล่นถึงประมาณห้าทุ่มก็ขอตัวกลับบ้านแล้วล่ะครับ แต่ตอนที่ผมได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกมาจากวัดนั้น หูของผม กลับได้ยินเสียงของลุงจันทร์พูดขึ้นมานะว่า มึงอย่าลืมทำบุญให้กูนะเว้ย กูรออยู่ มันก็ทำให้ผมนึกกับต้องหันควับไปมองในทันทีทันใด ก่อนที่จะได้เห็นเงาตะคุ่มของใครบางคน ยืนอยู่ข้างประตูรั้ววัด เป็นเงาตะคุ่มดำๆที่ไม่มีหัว มันก็ทำให้ผมนึกกับขนลุกซู่ขึ้นมาทั้งตัวเลยล่ะครับ ผมได้แต่รีบบิดคันเร่งกลับบ้านของตัวเอง ในใจก็ได้แต่บอกลุงจันทร์ไปนะว่า ลุงไม่ต้องมาตามรวมผมหรอก เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะทำบุญไปให้ ดีที่ว่าหลังจากนั้น มันไม่ได้มีอะไรอีก วันต่อมา ผมก็ได้รีบไปหาซื้อขนมนมเนยมาใส่บาตรให้กับลุง ซึ่งวันนี้มันก็เป็นวันฌาปนกิจศพของลุงจันทร์ ชาวบ้านก็พากันไปร่วมงานหลายคนอยู่ครับ เพียงแต่ว่าศพของลุงจันทร์นั้น ยังไม่มีใครเห็นหัวของลุงแกเลย ตอนที่ไปน้ำศพนั้น มันก็เลยเป็นภาพที่ค่อนข้างที่สยองเป็นอย่างมาก เพราะว่าชาวบ้านไม่ได้ปิดศพแต่อย่างใด พองานศพของลุงจันทร์เสร็จสิ้นไปแล้ว ผมก็เลยได้เดินทางกลับไปทำงานต่อ และก็ได้ยินข่าวจากพ่อแม่นะครับว่า หลังจากนั้นประมาณ สองสาม วัน ชาวบ้านถึงได้พากันเห็นหัวของลุงจันทร์ เพราะมีหมาตัวหนึ่งไปคาบมานั่นเอง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าหมาไปคาบมาจากที่ไหน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด